วลมพัดเย็นสบายค่ะคุณผู้ชม เย็นของวันอาทิตย์ที่ 21 ค่ะ พายุลมแรงมาก แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า ฝนจะตกไหมมาลุ้นกันลุ้นกันค่ะ เพราะว่าลมแรงมาก ชมทุ่งนาค่ะ อุ๊ย ตกแล้วค่ะ ตกแล้ว ตกแล้ว ตกแล้วค่ะคุณผู้ชม ตกแล้ว ตกแล้ว ฝนฟ้าอากาศมาแล้ว เสียงกังหันค่ะ เสียงกังหันลมนี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ที่หมุนติ้วๆเนี่ยค่ะ เสียงกังหัน เสียงกังหัน นี่เลยค่ะ โอ้ ลมแรงมาก ดูต้นข้าว ดูต้นข้าว ใบข้าวลู่ลม ใบข้าวลู่ลมค่ะ ฝนโปรยปลาย โปรยปลายปอแปะปอแปะค่ะคุณผู้ชม เย็นวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคมค่ะ อาภรณ์ชาแนลค่ะ พาคุณผู้ชมออกมาชมบรรยากาศทุ่งนาหลังบ้านค่ะ พร้อมกับเสียงกังหันเสียงเนี่ยค่ะ เสียงเพราะมาก เสียงเพราะมากค่ะ ภาพก็สวย ข้าวก็สวยงามยามเย็นค่ะคุณผู้ชม สวยงามยามเย็นค่ะ ว้าว ว้าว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  โอ้ ลมแรงมากค่ะคุณผู้ชม ลมแรงมากค่ะ ว้าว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  หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้นะคะ อาภรณ์ชาแนลค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ